กล้องก่อน
อ๋อครับผมเนาะ
เดี๋ยวจะ เดี๋ยว
สวัสดี
โอ้ยหลักหน่วยมาเจ็ดจริงๆพี่เจี๊ยบ
อืม
หลักหน่วย
เซียนบุรีรัมย์พี่น้อง
ค่ะ
หลักหน่วยมาเก็บเลย
ค่ะ สวัสดีค่ะ สวัสดีค่ะ
ครับผมเนาะสสวัสดี
สวัสดีครับผมสวัสดี FC ทุกคนครับผม
อื ม
ครับ
อ่า
งวดงวดวันที่หนึ่งกรกฎาคมครับผม
เอาตองหวัดเลยนะคะเนาะเซียนบุรีรัมย์มา
ให้
โอ้
ครับผม
ให้มากต่องวด
งวดนี้หลักร้อยพลาดไปครับงวดนี้หลักร้อยมีแต่ตัดออกเสียดายมากเลย
อืม
ครับผม
หลักร้อยน่าเสียดายมากเลย ให้ให้ไปให้เขาไปสองศูนย์เจ็ดเก้าศูนย์เจ็ดหกศูนย์เจ็ดห้าศูนย์เจ็ด
ครับผม
ตัดหลักร้อยแปดออกเสียหายเลย
อืมเอา
งวดนี้งวดวันที่หนึ่งกรกฎาคมครับผม
หนึ่งหนึ่งกรกฎานะคะ
ครับ
ข้าง
หนึ่ง
ผม
บนข้างบนครับข้างบน
หนึ่งกรกฎาหกห้า
ครับ
เอาปล่อยต่องวด
ครับผม
ปล่อยตองวดนะคะเซียนบุรีรัมย์
เลยนะพี่น้องเด้อ เซียนวีรัมย์ครับผมเนาะ
ค่ะ บ้านไหนก่อนค่ะ
ข้างบนเด่นไปที่แปดครับผม
ตัว อ่าบน เด่นแปดนะ
อ่า
บนเด่นที่แปด
ครับผม
ครับรองเจ็ดครับผม
เด่นแปดรองเจ็ดค่ะ
ครับผมภายในภายในเอ่อมีแปดมีเจ็ดมีหกนี้ต้องมาหลักหน่วยงวดวันที่หนึ่งกรกฎาคมครับผม
มีแปดมีหกมีเจ็ดนะ มีแปดมี
ครับ มาหลักหน่วยงวดวันที่หนึ่งกรกฎาคม
ครับผม
โอ้อันนี้รักหน่วย
ครับผม
รักหน่วยครับผม
อันนี้หลักหน่วยครับผม
ค่ะ
จับจับคู่ครับ
จับคู่ค่ะ
อ่าหนึ่งแปด
หนึ่งแปด
หนึ่งแปดค่ะ
สองแปด
อืมแปดมากพี่น้องสองแปดครับ
แปด อืม
ห้าแปดครับผมสามชุดครับ
ห้าแปด
ห้าแปดนี่จะมาอีกแล้ว
ครับ ตัวตัวเด่นก็คือหนึ่งแปดครับผม
อืมนั่นพี่น้อง
ตัวท็อปอืม
หลักหน่วย หลักหน่วยผมผมให้ไปที่แปดครับผม
อ่า
ค่ะ
ครับผม
ตัวท็อปตัว
ครับ ครับเอ่อข้างล่างครับผมข้างล่าง
อ่าเดี๋ยวนะ
อันนี้เป็นชุดล่างครับผม
อ่าเมื่อกี้เนี่ยนี่บนนะคะเด้อ
ครับผม
ต่อไปล่างนะคะ ล่างค่ะเซียนบุรีรัมย์
ล่างเอ่อเด่นไปที่เก้าครับผม
เด่นเก้านะคะ ค่ะ
ครับรองศูนย์ครับ
เด่นเก้า
เด่นเก้าลองลองศูนย์แนวทางลางด้วยครับเด้อ
ครับผม ตัวเด่นก็คือเก้าแหละครับ ก็เอ่อห้าเก้าหกเก้าเจ็ดเก้าครับผม
อ่า จับคู่
ห้าเก้าหกเก้าเจ็ดเก้านะคะ อืม
ครับผมสามชุดครับ
โอ้ยยังละสาม
อ่าบนสามล่างสาม
ครับผม
ค่ะ ตัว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 เน้นเนี่ย
เอ่อ เอ่อตัวเน้นก็เป็นห้าเก้าครับผม
อ่า
เดี๋ยวใกล้ใกล้ใกล้ๆวันเดี๋ยวผมเอ่อเช็คอีกทีหนึ่งครับผมเพราะว่าอันนี้ก็คือเอาไป
ครับผม
ต่องวดเนาะค่ะเนาะ
ดูก่อนครับผม
โอ
อ่า ต่องวด้เนาะครับเด้อ
สองงวดครับผม
อืมบน
สามตัวเดี๋ยวผมคัดดีๆก่อนครับผม
อ๋อสามตัวยังบ่ทันได้ปล่อยเนาะค่ะเนาะแม่นบ่แม่นบ่
ครับ ครับผมมันมันมันทำได้แล้วแต่ว่ามันมันต้องตัดหลายสูตรครับ
อืมอ่าที่แน่ๆบนเด่น
ครับผม
ครับผม
เด่นแปดรองเจ็ดบนนะคะเด้อจับคู่ให้มาสามหางหนึ่งแปดสองแปดห้าแปดถูกต้องเนาะอ่ะแล้วก็ล่างเด่นเด่นเก้ารองศูนย์นะคะ
ครับผม ครับ
อันนี้ต่องวดเลย
ครับผม
ห้าเก้าหกเก้าเจ็ดเก้า
ครับผม
ค่ะ
อืม
เอาเซียนบุรีรัมย์นะคะ ผู้ใดที่ติดตามโมเนี่ยได้ตามตึงอ่า วันที่หนึ่งกรกฎาคมเนาะค่ะเนาะ
ครับผม อ่าให้มากก่อนไข่เด้อพี่น้องเด้อ
ครับ
ค่ะ
เอาตามนั้นนะพี่น้องเนาะฝากไว้
ค่ะ
ฮัลโหล
ครับผม
ค่ะค่ะ เอาเป็น
แล้วยิ่งชัดชัดเจนไหมครับ
อ่า
พอพอดีเสียงโทรศัพท์มันไม่นี้นะครับพี่เสียงโทรศัพท์
โอ้
อืม
มันค่อยครับผม
โอ้ เอาค่ะ
เอา
ค่ะ ฝนตกไหวเส้นบุรีรัมย์เฮาเอาขอบพระคุณหลาย ๆ ค่ะเส้นบุรีรัมย์ไปอาดลาน
ไปร้านแล้วพี่น้องเนาะ
สัญญาณไม่มี เอาค่ะอ่าได้แนวทางตองหมดมาแล้วเนาะค่ะเนาะ
ครับผม
อ่าสำหรับเซียนบุรีรัมย์เด้อค่ะเด้อ อ่าบ่แน่เด้อค่ะงวดวันที่หนึ่งกรกฎาคมมาเฮงเนาะ
ครับผมให้มากก่อนไข่
แม่น
เหมือนเช่นเคยนะครับเนาะ
ค่ะเหมือนเช่นเคยค่ะ
เหมือนเช่นเคยครับสำหรับอ่า
อืมเซียนบุรีรัมย์
เส้นมือดำครับ
ให้มาแต่ปีหกห้า
อ่าคืออ่าเลขปั๊บคำนวณเลขปั๊บเลย
แม่น
อ่าเด่นเนาะพี่น้องบนหนึ่งแปด
อืมค่ะ
เด่นแปดเน้นหนึ่งแปดล่างห้าเก้าเนาะพี่น้องเด้อ
อืม นี่แต่โตท็อปไปถาเลยบ่ค่ะมาหาเฮง
อ่า เอาตามนั้นแล้วพี่น้องฝากไว้เด้อพี่น้องสำหรับอ่าอ่าเลขสามตัว ให้ร่างสรรค์ให้ดีก็ดีก่อนว่าสั่นเด้เนาะ
เออ
ให้คิดดีๆก่อนเนาะพี่น้องหรือว่าฝันได้แบบใดสิมาย้ำให้พ่อแม่พี่น้องอีก
อืม ค่ะ
อ่าเนาะพี่น้องเด้อฝากไว้สำหรับอ่าเส้นบุรีรัมย์เนาะให้มาต่องวด
ค่ะ ค่ะ
อ่าว่าสิตรงใจพ่อแม่พี่น้องบ่
อืม
ยินดีครับทุกคนทุกคนได้พี่น้องได้สิมีโชคมีลาภเนาะตามนั้นครับผมขอให้มีโชคมีชัยไปพร้อมกันเนาะสวัสดีครับ
ค่ะ